สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันนะคะ วันนี้เรามากับเมนูไก่นึ่งมะนาวค่ะ จริงๆส่วนใหญ่เราจะได้ยินแต่แบบปลานึ่งมะนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าจริงๆไก่เอามาทำไก่นึ่งมะนาวก็อร่อยไม่แพ้เนื้อปลาเลยนะคะ เผื่อบางคนไม่ชอบกินปลานะ ก็ลองเอาไก่นึ่งมะนาวไปทำดูแล้วก็ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ที่สำคัญเวลาเราทำเองเนี่ยเราสามารถปรับปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะมีไก่ค่ะ อันนี้เราใช้เป็นส่วนสะโพกที่ติดกับน่องนะคะ ใช้ 2 ชิ้น มีพริกค่ะ จะเป็นพริกแดง พริกเขียว พริกชี้ฟ้า หรือว่าพริกขี้หนูก็ได้นะ มีกระเทียมจีน รากผักชีค่ะ ตัวกระเทียมจีนกับรากผักชีเนี่ย กระเทียมจีนเราใช้ประมาณ 10 กลีบ แล้วก็รากผักชีเราใช้อยู่ที่ 4-5 รากนะคะ ถ้ารากเล็กๆนะ แต่ว่าถ้ารากใหญ่ๆเลยก็ 3 รากก็พอนะคะ มีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เกลือค่ะ โดยเราไม่กำหนดอัตราส่วนของตัวเครื่องปรุงรสนะ เพราะว่าแต่ละบ้านชอบรสชาติที่ต่างกันอยู่แล้วนะคะ ใครชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาให้มากหน่อย ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวให้มากหน่อย แต่ตามชื่อแล้วเขาเป็นไก่นึ่งมะนาวเนาะ รสชาติที่มันควรจะมีความหอมแล้วก็เด่นออกมาก็ควรจะเป็นมะนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดแล้ว เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เริ่มจากทำตัวซอส ตัวน้ำนึ่งมะนาวกันก่อนนะ ที่เป็นน้ำจิ้ม คล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีรากผักชีเราก็จะเอาเขามาสับนะคะ วันนี้ทุกอย่างเราจะใช้การสับหมดเลยนะ ไม่ได้เอาไปตำนะคะ แต่จริงๆก็แล้วแต่สะดวกใครอยากตำก็ได้ อยากสับ อยากปั่นได้หมดเลย ตามที่เราชอบเนาะ รากผักชีเอามาสับนะคะ แล้วก็กระเทียมเนี่ยก็สับเหมือนกัน พริกเราก็เอามาสับกับพวกกระเทียมแล้วก็รากผักชีด้วยเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะสับละเอียดประมาณนี้นะ ไม่ได้ละเอียดมากยังมีความหยาบอยู่บ้างนะคะ แต่จริงๆใครอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็แล้วแต่สะดวกได้เลย อันนี้เป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปปรุงตัวน้ำซอสกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาปรุงตัวน้ำซอสกัน น้ำซอสของเราเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าแต่ละคนชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ความเปรี้ยว ความหวาน ความเค็ม มันก็แล้วแต่เลยนะ เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็มีรสมือของตัวเองอยู่แล้วนะคะ มีรสชาติของแต่ละบ้านที่ถูกใจอะนะ เราก็จะใส่เป็นน้ำปลา น้ำตาล เกลือ น้ำมะนาวลงไปนะคะ มันง่ายมากๆเลย เพื่อนๆมีแค่เครื่องปรุงรสไม่กี่อย่างนะคะ วัตถุดิบก็น้อยนะเมนูนี้เนี่ย แล้วก็เวลาปรุงตัวน้ำราดเนี่ย เพื่อนๆจะต้องปรุงให้มันจัดนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งไก่เขาก็จะคายน้ำออกมานะ ก็จะทำให้รสชาติของตัวน้ำราดเนี่ยมันเจือจางลงได้นะคะ แล้วก็เราจะทำตัวน้ำราดให้เยอะนิดนึง เพราะว่าเราจะแบ่งไว้ด้วยส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นน้ำจิ้มนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปรุงจนได้รสชาติของน้ำที่ถูกใจแล้วนะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีที่เราสับเอาไว้ลงไปนะคะ คนให้เขาเข้ากันนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะแบ่งเอาไว้เป็นถ้วยเล็กๆถ้วยหนึ่งนะคะ เอาไว้เป็นน้ำจิ้มกินคู่กับตัวไก่นึ่งมะนาวนะ แต่จริงๆใครจะไม่แบ่งก็ได้แล้วแต่สะดวกนะ แต่เราขอแบ่งเอาไว้นิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาไปราดไก่ของเรากันค่ะ ไก่นะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปราดน้ำราดแล้วก็นึ่งเนี่ย เราจะบั้งเขาหน่อยนะคะ เพื่อให้ตัวน้ำราดเนี่ยซึมเข้าไปได้นะคะ นี่นะคะ บั้งเป็นแนวแบบนี้เลย บั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขามาใส่ถ้วยหรือว่าใส่จานใส่พิมพ์ที่เราจะใช้นึ่งนะคะ วันนี้เราใช้เป็นถ้วยสแตนเลสแบบนี้นะ แล้วก็ใส่เขาลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาตัวน้ำราดเนี่ยนะคะ มาราดลงไปเลย ให้ทั่วๆ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมเอาเขาไปนึ่งกันได้เลยค่ะ เราจะใส่ไก่ลงไปนึ่งนะคะ จนกว่าไก่จะสุก อันนี้เราบอกเวลาเป๊ะๆไม่ได้ เพราะว่าไก่แต่ละบ้านเนี่ย ความใหญ่ของชิ้นไม่เท่ากัน แล้วบางคนน่ะไม่ได้ใช้ส่วนเดียวกับเรานะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าหรือน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องคอยดูเอาเองนะ อันนี้บอกเป๊ะๆไม่ได้จริงๆค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวนึ่งไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสุกเลยนะคะ อ๋อ แล้วก็ไฟที่เรานึ่งเนี่ยเป็นไฟปานกลางที่ค่อนไปทางไฟแรงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นึ่งจนคิดว่าน่าจะสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในแล้วก็ เดี๋ยวเช็คเนื้อไก่กันค่ะ สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของไก่นึ่งมะนาวของเราในวันนี้นะคะ เพื่อนๆ อร่อยทำง่ายค่ะ รสชาติจะมีความเปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆ คือรสชาติกลมกล่อมมากๆเลย ยิ่งเราเป็นคนปรุงรสชาติเองเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราชอบรสชาติแบบไหน เราก็จะปรุงแบบที่เราชอบได้อะนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปทำรับประทานกันดู กินเปล่าๆเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่าจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูที่เราเอามาฝากในวันนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน 1 ทุ่มตรง ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะเก็บเอาทุกคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ